สวัสดีครับ ผมพี่กมลร้าน แอล อี ดี Master วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาติดตามการติดตั้ง แอล อี ดี Neon Flex นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Neon Flex ม้วนยาวนะครับ ติดตั้งที่อาคารศูนย์เรียนรู้และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สำนักชลประทานที่ สิบสอง หรือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนั่นเองครับ ตัวที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็น นีออนเฟล็ก ม้วน ห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่มั่นใจเลือกใช้ไฟนีออนเฟล็กแบรนด์ แอล อี ดี Master นะครับ ใช้เป็นไฟประดับตกแต่งสถานที่อาคารรอบบริเวณตัวตึก เมื่อติดตั้งแล้วก็จะให้ความสว่างสวยงาม สว่างมากนะครับ สีชัดเจนตรงสเปค ช่วยให้อาคารโดดเด่นในเวลากลางคืนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้ ไฟนีออนเฟล็กรุ่นนี้ม้วน ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็สามารถดัดได้เข้าโค้งเข้ามุมได้นำไปซ่อนฝ้าได้นะครับ คุณสมบัติพิเศษเลย เป็นงานคุณภาพสีสันสวยงามสบายตา ความสว่างชัดเจนแม้มองระยะไกล ไฟเส้นดัดได้ รุ่นใหม่มีหลอดไฟเรียงตัวถี่กว่า ทำให้แสงที่ออกมาจากหลอดไฟ มีความสว่างชัดเจนตลอดเส้น ไม่เหมือนไฟทั่วไปที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดได้เลยนะครับ โดยใช้กาวซิลิโคนหรือว่าเป็นกิ๊บล็อกยึดนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ
ที่อาคารจุดนี้นะครับลูกค้าใช้เป็น นีออนเฟล็ก ม้วน ห้าสิบ เมตรนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง เส้นนะครับ เส้นแรกก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่แถบด้านบนนะครับ ตรงใกล้กับหลังคานะครับ แล้วก็เส้นที่สองก็จะอยู่แถบด้านล่างนี้นะครับ จะมี สอง แถบนะครับ จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ปลั๊กหม้อแปลงเสียบไฟได้เลยนะครับ ตัวนี้ระยะตัดจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ เมื่อวานผมก็ได้เข้ามาดูแสงตอนกลางคืนแล้วนะครับ สีสันสวยงามมากเลยนะครับ ช่วยเพิ่มความสวยงามนะครับ เพิ่มจุดเด่นให้กับอาคารได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงตอนกลางคืนกันเลยนะครับ
ครับที่ตัวอาคารนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้ติดตั้งมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไฟก็ยังติดสว่างคงทนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ใช้งานภายนอกได้นะครับ ทนแดดทนฝุ่นทนฝนนะครับ การติดตั้งเราก็ติดตั้งโดยใช้กาวซิลิโคนยิงด้านหลัง หรือจะใช้เป็นกิ๊บล็อกก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะกินไฟต่ำนะครับ แสงที่มีเราก็จะมีแสงขาว แสง warm แสงสีแดง สีเขียว สีเหลือง ชมพู ม่วง ไอซ์บลู แล้วก็สีสลับกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็หน่วยงานเอกชนต่างๆนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ไฟของเรานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการไฟงานสเปค แล้วก็ราคาโรงงานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ กับผมพี่กมลนะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ